ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ช่องริต้าคิทแคท และวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเองแบบที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะชื่อแมพว่า Brookhaven RP นะแล้ววันนี้นะคะพี่ริต้าเนี่ยจะมารีวิวสิ่งที่อัปเดตใหม่ในเมือง Brookhaven RP ด้วยเลยค่ะเย้ หลังจากที่เรานะคะผ่านเทศกาลวันฮาโลวีนไปเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็ขึ้นเดือนใหม่ก็คือเดือนพฤศจิกายนเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งน้องๆก็เทอมเปิดเทอมกันแล้วนะก็พี่ริต้านะคะแล้วก็แมพ Brookhaven RP นะคะมาตามคำเรียกร้องการอัปเดตใหม่เลยนะคะคือพี่ริต้ากำลังพูดกำลังบ่นเลยว่าทำไม Brookhaven ไม่อัปเดตสักทีแล้วเขาก็อัปเดตมาต่อหน้าพี่ริต้าเลยนะคะตอนนี้ก็เลยเอาธีมฮาโลวีนนะคะออกมาจากแมพ Brook เรียบร้อยแล้วแล้วก็มีสิ่งที่อัปเดตใหม่มาบางอย่างแต่รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะคะแต่ว่าก็อยากมาให้ดูนะคะว่ามีอะไรที่มันเพิ่มเติมจากของเก่าบ้างนะคะหลังจากที่เขาเอาฮาโลวีนออกไปนะแล้ววันนี้นะคะเหล่าน้องๆนะคะที่จอยทันนะเป็นผู้โชคดีจอยลิงก์ของพี่ริต้าทันนะคะได้เข้ามาเล่นกับพี่ริต้านะคะก็มีน้องอันอันน้องสกายน้องมิวมะปางนะคะหอมงุยน้องฟ้าทีน่าโชกุนน้ำขิงซันนี่นะคะชอบกินไก่พื้ลาน่ายูว่าชอบกินไก่พื้นะคะออมสินนะคะ นาโนคีแคนะน้องพิมพ์น้องวิววิวนะคะน้องมิวน้องนิวไงน้องมอสนะคะและที่เห็นข้างหลังน่าจะเป็นน้องมีนน้องมีนปลอมหรือน้องมีนตัวจริงน้องมีนจอยทันเหรอจริงด้วยน้องมีนคือเมื่อกี้เหมือนมีคนหลุดไปนะคะแล้วน้องมีนก็เลยจอยทันเลยนะคะชอบกินคุมาย่างค่ะไม่ได้นะคะคุมาห้ามย่างนะคะคุมาเป็นน้องหมาสุดที่รักของพี่ริต้าเองก็นั่นแหละค่ะทุกคนก็ใครนะคะที่อยากเข้ามาอ่านคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทใน IG พี่ริต้าไว้นะคะ IG พี่ริต้าชื่อว่า rita_kitcat นะคะตรงโปรไฟล์จะมีเขียนของครอบครัวคิทแคทอยู่น้องจิ้มไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะเพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้าแบบนี้นะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทหน่อยนะคะตอนนี้นะคะก็มี6สีแล้วนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มและสีล่าสุดนะคะก็คือสีแดงกับสีเขียวนะคะซึ่งน่ารักมากมันเป็นธีมคริสต์มาสเอ่ยคริสต์มาสใจนะคะที่พี่ริต้าได้รังสรรค์ขึ้นนี่ดูนี่นะคะร้านหน้าเรามีตัวอย่างโมเดลทันทีนะคะนี่สีแดงสีใจของเราคือใส่แล้วแบบขึ้นมากใส่แล้วแบบสวยเด่นปังมากนะคะสามารถไปตามกันได้นะคะใครที่ยังไม่ได้ซื้อนะคะและอยากซื้อกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคิงเขาเขียนชั่นได้เลยนะ7 Robux เท่านั้นนะคะโอเคพอจะมีสิทธิ์ไหมคะ <laughs> ไม่หวังว่าจะไม่มีใครหลุดแล้วนะคะโอเคงานเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเราไปเริ่มดูสิ่งที่อัปเดตใหม่ในเมือง Brookhaven RP กันเลยดีกว่าค่ะไปมาพี่ริต้านะคะมีโพยอยู่ในมือแล้วนี่เพราะว่าพี่ริต้าได้ถ่ายไว้นะคะบอกเลยว่าวันนี้ไม่มีใครนำนะคะพี่ริต้าจะเป็นคนนำเองมีน้องถามว่าทำไมโทมัสไปไหนโทมัสอยู่ไหนโทมัสต้องจอยทันแน่ๆบอกเลยว่าโทมัสก็จอยไม่ทันนะคะฉะนั้นเนี่ยน้องต้องมาหาพี่ริต้าเมียงเลยเนาะ คือคนที่จอยทันก็คือคนที่มีบุญวาสนานะคะนั่นเองโอเคสิ่งที่อัปเดตใหม่นะคะตอนนี้จะเน้นไปทางปืนกับรถนะคะซึ่งจริงๆมีอย่างหนึ่งที่พี่ริต้าบอกเลยว่าพิเศษมากแต่เดี๋ยวเราขอเก็บนะคะไว้เป็นบรรทัดสุดท้ายเลยกันนะคะเป็นจนจบคลิปเลยนะคะบอกเลยว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่วิเศษแล้วก็สิ่งที่แบบน้องๆต้องชอบอะแล้วบอกเลยว่ามันสำคัญต่อครอบครัวคิทแคทมากเป็นไงโอ้โหเกิดมาขนาดนี้ต้องดูคลิปให้จบแล้วนะคะแรกนะคะคือ Gun Skins นะคะ Add for Sniper Shotgun and Pistol คืออะไรไหนเราเดี๋ยวเราไปดูปืนนะคะ Gun Skin ถ้าไม่ถ่ายจะออกแกออกเลยค่ะตอนนี้นะคะมีประมาณ800อุ้ยน้องออกต่อหน้าพี่ริต้าเลยใจร้ายมากคือบอกเลยว่ามีประมาณ865ล้านคิวรออยู่นะคะที่เขา Why you so proud Love me allow อะไรเนี่ย <laughs> Why you so cold หรือเปล่าอาปืนอะไรนะ Gun skin and for sniper shotgun แป๊บนึงนะ sniper คือปืนอันนี้ปะไหนๆคือมันเป็น skin ใหม่เหรอโอ้ ว้าวแป๊บนึงอันนี้คือมีตั้งนานแล้วป่ะหรือเพิ่งมีอันนี้ไม่รู้อ่ะโอ้ยเพิ่งรู้อันนี้ไม่รู้แล้วเพิ่งรู้ด้วยอะไรอ่ะคืออะไร น้องส่งมาให้น่าจะใช่แหละเอ้ยมันต้องใช่แน่ๆอ๋อนี่เอ้ยใช่เหรอ <laughs> ใช่เหรอ Gun skins add for sniper shotgun เนี่ยน่าจะเป็นแบบ skin มาใหม่ป่ะเนี่ยปืนสีชมพูน่ะหรือมันมีตั้งนานแล้วใช่ป่ะหรือมันเพิ่งมีหรือเปล่าเฮ้ยมันเพิ่งมีหรือเปล่าเฮ้ยแต่ว่ามันสีมันน่ารักมากเลยอ่ะสีมันน่ารักน่าเอ้ยน่าใจอ่ะอาจจะใช่แล้วก็เติมลูกกระสุนเงียบๆเว้ยได้ไหมพี่ลิต้าชอบแบบลูกกระสุนแบบเงียบๆมากกว่าอยากได้ลูกกระสุนแบบเงียบอ่ะอันนี้เงียบไหมไม่เงียบอ่ะนี่ไงเงียบแล้วปะโฮโฮระเบิดกันใหญ่ระเบิดกันใหญ่อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแล้วยังเสียงระเบิดเข้าปะเข้าอ๋อเสียงปืนนี่ไม่ได้เสียงระเบิดเป็นเอาเป็นว่าปืนสีชมพูอันนี้น่ารักมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูปืนต่อไปกัน Gun skin of sniper shotgun shotgun น่าจะอันนี้ shotgun ปะ shotgun นี่ไงมีปืนสีชมพูด้วยชอบมากชอบมากดูสิว้าวเก๊กอะไรเนี่ยโอ้ยเก๊ผีตายควายตะลุงนะคะ <laughs> ทุกคนดูสินี่มันเก๊กอะไรเนี่ยโอ้ยทุกคนดูพวกเราเรามาชุมนุมอันนี้สงครามโลกครั้งที่3ไปเลยทุกคนดูดิน่ากลัวน่ากลัวปนตลกนะคะแต่น่ารักปืนน่ารักดีนะคะพวกเราน้องนี่ยิงไม่รักโทษนะคะอันนี้คือน้อง น้องอึดอัดอั้นตันใจต่อการเปิดเทอมใช่ไหมครูสั่งการบ้านเยอะใช่ไหมคะเนี่ยดูน้องๆเขาเก็บกดกันมากเลยนะคะเนี่ยตอนนี้หูพี่ตั้งแต่ระเบิดแล้วนะคะอ่ะต่อไปมีปืนอะไรอีกเอาไปดูเอาไปดูต้องดูโหดูไปยิงไปนะดูโหน้องยังไม่เยอะเด็กนะปืนอันนี้ด้วยปะมันก็คือปืนทุกอันแหละเพิ่ม skin เข้ามาฮะอุ้ยปืนน่ารักมากตลกนะคะตอนนี้พี่ริต้าโดนคนไล่ยิงนะคะปืนอันนี้ก็มีอ่ะมีอะไรอีกไหมแล้วปืนแบบนี้ล่ะปืนแบบนี้โอ้ my god สีมันจ้ามากปลาสปุกนิกปะปยองกุกกุกมากทุกคนหรือมันมีตั้งนานแล้วแต่พี่ริต้าไม่ค่อยได้ใช้ปืนก็ไม่รู้นะแต่สีมันจ้ามากอ่ะมันแบบสปุกนิกปะปยองกุกกุกจริงอันนี้เหมือนมีนานแล้วเลยอ่ะมันเหมือนน่าจะมีบางอันนะคะที่มันเพิ่มขึ้นมาแต่เราก็ไม่รู้พวกเราคือซอมบี้อะไรนะพวกเราคือซอมบี้วิ่งไล่พี่กีตาร์ พี่กีตาร์แล้วด้วยนะ เรียกชื่อไม่ถูกเลยจอยเข้ามาทันได้ไงเนี่ยต่อไปนะคะ Fire Truck and Ambulance Remodel นะคะ ก็คือเป็นอุ้ยท่าสวยมาก น้ำขิงชอบกินไก่เบ้อ ฮะพูดถึงน้ำขิงแล้วต้องชอบกินไก่ทุกที แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่น้ำขิงที่จอยพี่ริต้าทานบ่อยๆนะคะ เอารถออกมาไหมไง เอาค่ะ เอาเนี่ยกำลังจะเอารถออกมา น้องๆเก็บปืนค่ะ บอกเด็กๆก่อน เก็บปืนเลย เก็บปืนเลย เก็บปืนได้เลยนะคะ เพราะว่าพี่ริต้าไม่ใช้ปืนแล้ว นี่น้องๆพูดหูฟังภาษาคนรู้เรื่องด้วย เย้ นี่นะคะ รถที่มาใหม่นะคะ คือรถ Fire Truck and Ambulance ซึ่งอันไหนคือ Fire Truck อันไหนคือ Ambulance อันนี้น่าจะ Fire Truck นะ อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันจะไม่ปลอดภัย Stay away โอ้ยซอมบี้จะเข้ามาเล่นกับชอยอย่าวุ่นวายอย่า spoil ของใหม่กันนะ ขึ้นมาได้เลยจ้าน้องๆใช้รถเข็นนะคะรถเข็นรถเข็นทุกคนทุกคนทุกคนใช้รถเข็นด้วยน้องๆจะได้ขึ้นมากันได้ครบทุกคนนะเลยจ้าอย่ามาเล่นกับไฟ นี่นะคะ Fire Truck คือรถอะไรรถดับไฟฮะรถดับเพลิงฮะนี่ฮะอุ้ยนั่งตรงนี้แล้วน่ารักกันจริงเชียวขึ้นมาค่ะขึ้นมาค่ะขึ้นคันพี่ริต้ามาค่ะถือรถเข็นค่ะถือรถเข็นค่ะรถเข็นด่วนๆเลยค่ะจะได้ขึ้นมากันได้นี่โอ้โหแก๊งอันนี้คือแก๊งเด็กหน้ารถนะคะกับแก๊งเด็กหลังรถนะคะขนส่งแรงงานพม่าไปขึ้นมาค่ะขึ้นมากันให้ได้ค่ะน้องๆทุกคนนะคะเข็นรถเข็นด้วยนะคะเพื่อมวลมนุษยชาตินะคะความสุขของปวงชาวไทยนะคะเพราะเดี๋ยวพี่ริต้าจะเงี้ยๆแล้วแบบแวนๆแล้วขึ้นมาได้กันไหมเนี่ยเหลือกี่คนเนี่ยทุกคนเข็นรถเข็นกันด้วยอย่ามาเล่นกับไฟพี่ริต้าหยุดก่อนโอเคหยุดแล้ว
รักพี่ริต้ากากา
ขึ้นได้ยังใช้รถเข็นนะทุกคนทุกคนทุกคนรถเข็นนี่ไงที่น้องขึ้นไม่ได้เพราะว่าพี่ริต้าขยับไปมาเนี่ยเอานี่ยังขึ้นไม่ได้เลยขึ้นมาค่ะเดี๋ยวพี่ริต้าปรับความเร็วรอนี่ความเร็ว200เลยนะคะ turbo off turbo on นี่ติดเทอร์โบด้วยพวกเราสุดยอดขึ้นมาสิน้องไปเลยไปยังไงอะน้องยังอยู่นั่นกันเลยโอเคไปเลยนี่ฮะ fire truck นะอย่ามาเล่นกับไฟโอ้โหบอกเลยนี่โทมัสก็โทมัสเถอะเจอพี่ริต้าฮะนี่เรามีคนขับรถนะคะประจำครอบครัวคิแคทใหม่นั่นก็คือพี่ริต้าคิแคทเองเย้โอ้โหมีสะพานด้วยนี่ยังไงโอ้โหมันงั้นแบบแวนๆเดี๋ยวจิกกะจูจูจูนี่นะคะไม่เป็นไรรถคว่ำเราก็สามารถกลับมาได้อย่ามาเล่นกับไฟเดี๋ยวเราพาน้องไปขึ้นเขากันดีกว่าด้วยความเร็ว800 ล้านเมตรต่อวินาทีจังหวะนี้ไปยังไงปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงน้ำไปก่อนเลยก่อนจะขึ้นเขาเราต้องลงน้ำก่อนก่อนเจนนี่มันก็ต้องกินไปก่อนเข้าใจเปล่าอึ๊บขึ้นไปขึ้นไปความเร็วเท่านี้ขึ้นไปได้ไหมความเร็วเท่านี้ขึ้นไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วตกน้ำแล้วนะโอ้โหลงน้ำแล้วเร็วกว่าขึ้นมาอีกนี่นะฮะต้องใช้ความเร็วต้นนี้ไปไปความเร็วต้นนี้ไปไป ขึ้นไปปริศนาฟ้าแลบนะคะขึ้นไป ขึ้นไปได้ไหมไม่ได้เอาเจ้าก็ช่วยด้วยตกน้ำรถหายน้องบอกรถหาย ตายแล้วเราไปตรงอื่นกันดีกว่าเราไปโซนตรงอื่นไปเดี๋ยวไปส่งน้องๆที่จุดเกิดนะคะอย่ามาโอ้ยสภาพนะคะแล้วยังเหลือรถ ambulance อีกคันหนึ่งแล้วน้องๆนี่คือสามัคคีกันดีมากเลยนะคะทุกคนโอ้ยเดี๋ยวแวะรับคนก่อนนี่ ไม่ต้องขับรถตามมาค่ะนี่มารับแล้วนี่รถหรือเรือค่ะพี่เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำแล้วกันค่ะเย่ไปขึ้นมาได้ยังขึ้นมาได้ยังใครเนี่ยนาโนคีแคนะฮะเขาใส่เสื้อใบฟอร์มัมด้วยฮ่าโอเคไปนะคะเอ้าใครอีกอะลาน่าตกอีกเอาขอบคุณจ้าโอเคทุกคนขึ้นมาได้นะจังหวะนี้นะพร้อมนะเอานะเตรียมตัวไปนะเดี๋ยวนะไปเด้อโอ้ my god ไปเลยไปเลยจังหวะนี้ไปแล้วกึ๊บดีโอ้โหเรายังไปต่อได้เรายังไปต่อได้มันยังไม่เร็วเท่าไหร่เลยมันยังไม่เร็วเท่าไหร่เลยนี่ไปตรงนี้ก็ไปตรงนี้ก็ได้แล้วจ้า ออกนอกโลกไปเลยปึ๊บบึกโอ้โหร้ายแรงร้ายกาจมาก รถบินเขามีแต่เรือบินอันนี้รถบินไปเลยไปเก็บกดค่ะบอกไม่ได้จะใช่แค่หนูนะคะที่เก็บกดพี่ริต้านี่ก็เก็บกดเหมือนกันนะคะเนี่ยพี่ริต้ากดเก็บค่ะไปเดี๋ยวเราไปส่งที่จุดเกิดนะคะเพื่อที่จะไปรีวิวสิ่งต่อไปกันนะคะไหนๆก็ไหนนะขอเร่งเครื่องหน่อยตรงนี้จังหวะนี้เป็นไงเป็นเรือโอ้ยกำลังมาอย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งขาดนะคะตรงนี้กำลังบื้อโอ้ไม่ไหวแล้วไปเราไปจุดเกิดกันเถอะจุดเกิดจริงๆแล้วไปตุยแป๊บฉันยังไม่ตายฮ่าฮ่าน่ารักจังน้องๆนี่ก็คือสามัคคีกันมากเลยนะคะแบบช่วยกันทำหากินสุดๆนี่น้องคนสองคนนี้ยังอยู่นี่กันอยู่เหรอฮ่าฮ่าขำจังโอเคไปลงมาได้แล้วค่ะปิดรถด้วยนี่ต่อไปนะคะเป็นรถ ambulance นะคะนี่รถ ambulance นี่เพราะเราจะขึ้นไปกันได้นะมาขึ้นมาค่ะเหมือนเดิมรถเข็นทุกคนถือรถเข็นเฮ้ยแป๊บเดียวน้องขึ้นมากันได้เกือบหมดแล้วแปลว่าน้องสามัคคีจริงๆที่ไหนล่ะโหแมงวีแมงว่าฮ่าฮ่าน้องเดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาพี่ริต้าก็ไม่จอดรถอยู่นั่นนะคะอย่ามาเล่นพี่ริต้ารอก่อนโอเคค่ะรอแล้วพี่ริต้าอยู่นิ่งๆก็ได้อะที่นั่งมันมีกี่ที่เนี่ยคือน้องๆอ่ะนั่งกันแล้วก็ช่วยถือรถเข็นด้วยค่ะทุกคนถือรถเข็นช่วยกันทำมาหากินนะนะดุกนะถือรถเข็นกันด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะไม่เคยใช้อ๋อบีบแต่นี่อันนี้อะไรอ่ะอ๋อจะมีไฟโอ้ยเพิ่งรู้มันมีตั้งนานแล้วไม่ได้อัปเดตใหม่นะอันนี้คือรถ ambulance พยาบาลค่ะเป็นรถแบบฉุกเฉินฉุกเฉินเฮ้ยนี่มีสัญญาณหวอด้วยเฮ้ยมีสัญญาณหวอด้วยน้องบอกไปเลยระวังนะฮะเดี๋ยวปรับอันนี้เทอร์โบด้วย on ไป จังหวะนี้ไปแล้วนะ มันมีความเร็วมากกว่า200ไหมคะรู้สึกว่าความเร็วนี่มันยังเร็วไม่ค่อยพอนะฮะ
พี่ริต้าปวดหัวละ
<laughs> นึกว่าใครบินแตรหน้าบ้านอ๋อนึกว่าใครบีบแตรหน้าบ้านนี่เปิดเสียงวอด้วยวันนี้นะคะเตรียมไปรับคนนะคะคนป่วยฉุกเฉินนะคะก็คือน้องๆในรถนี่แหละ รู้ <laughs> เลยว่าใครจะตายก่อนกันไม่ใช่คนป่วยนะเนี่ยคนที่อยู่ในรถนี่แหละเราแข็งแรงค่ะโอ้ยพี่ริต้าอยากขึ้นอันนั้นมากการที่เราจะขึ้นเขาได้เนี่ยแปลว่าเราจะต้องไปมาจากไกลๆขอถอยหลังก่อนนะเราจะมาจากไกลๆนะคะเพื่อที่เราจะได้ขึ้นเขาได้ไปถ้าพร้อมแล้วพร้อมนะเตรียมตัวนะ1 2พร้อมไหม3 3 2
จะไปรับคนไข้หรือจะเอาเราไปตายก่อนคะ
น่าจะทั้งสองค่ะรถรับจ้างนี่พวกเรานะคะก่อนจะถึงโรงพยาบาลตุยไหมไปจังหวะนี้ขึ้นเขาขึ้นเขาโอ้โห กำลังจะมาดีเลย เดสโกโลลาเกตไปกาลาเกตเกตเราอยากขึ้นเขาอ่ะทำไมดีอยากขึ้นเขาอ่ะเนี่ยขึ้นเขาได้ปะเฮ้ยรถคันนี้มันน่าจะมีแรงส่งมากกว่าคันก่อนเฮ้ยขึ้นได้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  โอ้โห รถฟั่มทำไงดีเอาฟั่มอยู่ดีเอาฟั่มอยู่ดี ไปลงไปเลยวู้ นี่มันยิ่งกว่าสวนสนุกอีกรถชนพยาธิตัวตื่น อันนี้นะคะคือรถคันที่2นะคะที่เราที่เขาอัปเดตใหม่นะคะโอ้โหตัวตื่นเลยนะฮะตื่นเลยนะฮะว้าวว้าวต่อไปนะคะมันคืออะไรเนี่ย Wheels and Suspension and Speed Pass อ๋อก็คือสามารถปรับ Speed Pass ได้อ๋อ Speed Pass คนที่ซื้อ Speed Pass อะค่ะนี่คนที่ซื้อ Speed Pass ตรงนี้ค่ะ นี่น่าจะใช่คนที่ซื้อ Speed Pass นะคะจะมีเทอร์โบนะคะ add เข้ามาก็คือเนี่ยตรงเนี้ยสามารถเลือกติดเทอร์โบได้นะคะสามารถเลือกติดเทอร์โบได้โอ้ยเทอร์โบมันสามารถเลือกได้สูงสุด3ระดับเลยอะไหนลองดูอย่าเพิ่งออกนะโอเคเทอร์โบ3ระดับเราลองดูกัน3ระดับมันเป็นยังไงนี่ฮะติดเทอร์โบโอ้โหเทอร์โบนะฮะจังหวะนี้จังหวะนั้นนะจังหวะนี้ยังไม่สุดยังไม่สุดเกี่ยวโห สุดยอดเทอร์โบ3ระดับนะคะคือมันจะมีสีม่วงกับสีเขียวออกมาทุกคนเห็นไหมนี่เป็นไงติดเทอร์โบนะฮะรถบินพี่ริต้าไม่มีใบขับขี่ไม่จริงค่ะพี่ริต้าสอบใบขับขี่ไปแล้ว เทอร์โบมี3ระดับนะฮะโอเคต่อไปนะคะ Penthouse Pass นะคะก็คือคนที่ซื้อ Penthouse Pass เอาไว้นี่อันนี้ซึ่งพี่ริต้าซื้อไปอย่างนะ Penthouse Pass นะคะจะมีจักรยานและ skate park add to bike store คืออะไร8 ล้านปีผ่านไปพี่ริต้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงเหรอคะทำไมพี่ริต้านอนอยู่เหรอเออจริงด้วย <laughs> พี่ริต้ากล้ามเนื้ออ่อนแรง พี่ต้ากล้ามเนื้ออ่อนแรงพอดีปวดหลังนิดหน่อยเลยทำกายกรรมเปียงยางพอดีพี่ริต้าปวดหลังนิดหน่อยค่ะเลยทำกายกรรมเปียงยางนิดนึงน้องบอกว่าลานสเก็ตคือสีแดงมั้งคะลองดูแล้วกันน้องบอกว่ามันคือลานสเก็ตอะแต่มันคือลานสเก็ตไหนโหรีบเข้าไปเจียวไม่ต้องแฮกเข้าไปด้วยก็ได้นะอ๋อนี่ไง bike store ปะอ๋อนี่ไง skate shop yeah yeah bike skate park add to bike store คืออะไรก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีอะไรมันคืออัปเดตใหม่อันนี้คือ skate shop skate shop skate shop แต่มาทำไมนะ skate shop โอ้เนี่ยนะนั่นไง
ปล้นคุณอย่างปลอดภัยอีกแล้วเหรอ มีนานแล้วนะคะ
ใช่อันนี้มีนานแล้วแต่ว่าอะไรมันอัปเดตใหม่อ่ะอ๋อข้างบนเย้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 ใช่ใช่ใช่ข้างบนทำไมเราไม่ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนสินี่ไง Oh my god อันนี้อัพใหม่ใช่ไหมที่พูดรีไรกัสตอเอ้ยจริงด้วยนี่มันคือลานสเก็ตนี่ไถสเก็ตไปเลยนี่เฮ้ยเราต้องมีการแข่งสเก็ตเกิดขึ้นแล้วทุกคนเฮ้ยเราคิดคอนเทนต์ใหม่ได้แหละแข่งสเก็ตนี่ใช่ป่ะอันนี้คืออัปเดตใหม่ฮะอ้าวน้องบอกมีนานแล้วอ้าวน้องบอกมีนานแล้วอะไรอันนี้คือมีนานแล้วเหรอทำไมน้องถึงบอกว่าอันนี้มันมีนานแล้วมันมีนานแล้วจริงๆเหรอใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะเพราะว่า
แฮชแท็กพี่ริต้าไม่รู้เรื่อง
มันมีนานแล้วจริงๆเหรอน้องบอกมีนานแล้วค่ะแต่ต้องสร้างบนนี้เท่านั้นเนี่ยมันคือ skate park นะเนี่ยมันคือ skate park เลยนะเนี่ยโทมัสนะคะสารจากโทมัสบอกว่าลานสเก็ตตรงนี้คือเพิ่งอัพค่ะใช่เพราะมันคือ skate park คิดว่านะคะน่าจะถูกแล้วปะเดี๋ยวนะพี่ลิต้ากำลังสงสัยที่น้องบอกว่าเปลี่ยนล้อใช่ไหมนี่ไงนี่ไงเนี่ยอันนี้คือเราสามารถเปลี่ยนล้อได้เลยพี่ลิต้าลืมบอกว่าเนี่ยก็คือสิ่งที่อัปเดตใหม่เหมือนกันก็คือเปลี่ยนล้อนะคะ แล้วก็เทอร์โบได้ใช่โอเคใช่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 แหละโอเคแล้วก็ clothes ต่อไปนะคะเป็นโอ้โห สภาพพี่ลิต้าไม่ได้จะขับรถน้องๆน้องๆนี่ก็รู้งานกันเกินไปนะคะไปเลยไหมไม่ไปค่ะทำไม clothing add to avatar editor avatar editor avatar editor มันคืออยู่ตรงไหนนะอันนี้นะคะ clothing add to avatar editor น่าจะเป็น feel แบบมีเสื้อผ้าเยอะขึ้นพี่ลิต้าว่าเนี่ยพี่ลิต้าว่าน่าจะแบบมีเสื้อผ้าให้เลือกเยอะขึ้นนะคะ พี่ลิต้าคิดว่าต้องใช่แล้วแหละคิดว่านะคะคิดว่าต้องใช่แล้วแหละมีเสื้อผ้าให้เลือกแต่งเยอะขึ้นอ่ะสุดท้ายสำคัญแล้วอ่ะสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะทุกคนยืนเรียงยืนเรียงค่ะยืนเรียงค่ะโอเคสุดท้ายนะคะอย่างสุดท้ายนะคะที่พี่ริต้าอยากจะนำเสนอในวันนี้ก็คือพี่ริต้าขอถามหน่อยว่าปกติเนี่ยเซิร์ฟ VIP ของแบบบรูคเนี่ยมันสามารถเข้าได้กี่คนเข้าได้กี่คน
18ค่ะ
ใช่ซึ่งตอนนี้นะคะทาง Brookhaven เนี่ยก็เลยกำลัง test ระบบนะคะเพื่อที่จะเพิ่มสมาชิกนะเพิ่มจำนวนสมาชิกในเซิร์ฟ V นะคะซึ่งตอนนี้เขา test ระบบโดยการที่ปล่อยมาก่อน2คนเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้นะคะเซิร์ฟ VIP แบบ Brookhaven สามารถเข้าได้ถึง20คนแล้วค่ะทุกคนเย้ โอ้โห คืออยากจะบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและน่าดีใจมาก เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าน้องๆอ่ะที่แบบว่ามาอัดคลิปกับพี่ริต้าคือแบบคิวเป็นร้อยคิวเป็นพันนะทุกคนเวลาจอยเข้ามาหาพี่ริต้าแล้วแบบเซิร์ฟมันก็เข้าได้แค่18 คน แต่ตอนนี้นะคะน้องนะคะ มีการเพิ่มโอกาสนะคะ ความน่าจะเป็นเพิ่มอีก 2 คนนะคะ เป็น 20 คนที่จะได้มาอัดคลิปกับพี่ริต้านี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากทุกคนปรบมือกันหน่อยเย้ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมารีวิวสิ่งที่อัปเดต Brookhaven RP แบบล่าสุดเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็ช่วยกดไลค์และกด subscribe นะคะกดติดตามติดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝ่าย IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัว KitKat ตรงหน้าโปรไฟล์ใน IG นะคะที่มีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทน้องจิ้มไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะ เพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อัดคลิปกับพี่ริต้านะ แล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทด้วยนะคะ ตอนนี้มี 6 สีแล้วนะคะ ชมพูฟ้าม่วงส้มสีล่าสุดคือสีแดงสีเขียวธีมคริสต์มาสนะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ยังไม่ได้ซื้อและอยากจะซื้อนะคะ กดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกโคเขียชั่นได้เลยนะ ตรงไหนนะคะที่พี่ริต้าเนี่ยยังไม่ได้ไปรีวิวนะคะ ที่เพิ่งอัปเดตใหม่มาอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย น้องๆน่ารักมากเลยวันนี้